ประเทศเบลเยียม ที่ดินหลาย ที่ดินว่างเปล่าหลาย แต่ว่าก็ปลูกหยังบ่ได้ ปลูกได้แต่หญ้า ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว แต่ว่าก็บ่เห็นงัวหลาย มีแต่คนกินบ่มีคนเลี้ยง ปลูกหญ้าขาย เบิ่งแหน่ เป็นบ้านเฮานี่โอ้ย ปลูกอ้อย ปลูกหยัง ได้เงินได้ทองบักหลายเลยนี่ บ้านอันนี้ปลูกหยังบ่ได้ ปลูกได้แต่หญ้า แต่ว่าอันประเทศอันลักเซมเบิร์กกันปลูก เขาเจ้าปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวบาเล่ ข้าวฟาง ข้าวสารพัดปลูก 3 4 5 อย่างนี่ล่ะ ปลูกในผัก ปลูกในดอกไม้ แต่ว่าบ้านอันนี้ เบลเยียมนี่ปลูกหญ้า บ่ปลูกหยังหั้นล่ะ ปลูกหญ้า ปล่อยให้หญ้าเกิด ว่างเปล่า งัวมีสามสี่ตัว นี่ก็อีกคอกหนึ่ง เอ้า หมอนี่ขับรถกินเลนเขา ขับรถอยู่นี่อันตราย เบิ่งบ่เบิ่ง โอ้ นี่เด้ พลังงานแสงอาทิตย์ติดแล้วเฮือนหลังนี้ ติดตั้งแล้ว ยังมีเสาไฟอยู่
Na 200 meter, ga rechtdoor over de rotonde. Tweede afslag.
บ้านนี้ยังใช้เสาไฟ คล้ายๆ ประเทศ
Ga rechtdoor over de rotonde. Tweede afslag.
ทุกข่อยมีผู้ซอยจ้ะ มีทมทมอย่างเดียว ไปไสไปได้เบิด มันมีผู้ซอยบอกทาง กะซั้นไปบ่ถืกคือกัน